นายใบเฟิร์นออกทริปหวานฉ่ำ คนตาดีแอบเห็นเดินจูงมือเดทที่เขาใหญ่ take care คือดีแค่ไหน นายณภัทรควงคู่ใบเฟิร์นพิมชนก ออกทริปเที่ยวเขาใหญ่ มีโมเมนต์ลงรูปคลิป แท็กถึงกัน สาดความน่ารักสดใสหวานละมุนละไมไปหมด มีคนแอบเห็นแล้วถ่ายคลิปมาลงใน TikTok เห็นในสิ่งที่ไม่มีใครได้เห็น ที่ว่ารักมากห่วงใย take care คลิปนี้เป็นคำตอบ เป็นคู่รักคนดังที่แฟนๆ คอยลุ้นคอยเชียร์ และติดตามความรักมาโดยตลอดสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก และนายณภัทรที่ตอนนี้ก็ขยับสถานะหลังสิ้นสุดทางเพื่อนไปแล้ว และมีโมเมนต์หวานๆ ให้ได้ติดตามกันตลอด โดยล่าสุดเมื่อ 4 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา นายใบเฟิร์นก็ได้โชว์โมเมนต์ความหวาน จากทริปที่ทั้งคู่ไปเที่ยวเขาใหญ่ด้วยกันทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกราดกันหนักมาก โดยก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นพิมชนก ได้ลง IG Story เป็นภาพมือที่จับดอกเดซี่ดูน่ารักมุ้งมิ้ง พร้อมแท็กไปที่หนุ่มนาย ซึ่งฝ่ายชายก็รีโพสต์ภาพดังกล่าว ก่อนจะมีโมเมนต์ชวนหวีดที่การันตีว่าทริปนี้ นายใบเฟิร์นไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อหนุ่มนายณภัทรลงคลิปถ่ายเส้นทางหน้ารถ และหันมาถ่ายสาวใบเฟิร์นที่นั่งอยู่ข้างๆ ส่งยิ้มสดใส พร้อมเพลงประกอบคือเพลง Why Blue ของจอห์นเมเยอร์ ซึ่งแม้ว่าเนื้อเพลงจะเศร้าแต่คนคือสวีทสุด ทางด้านสาวใบเฟิร์นพิมชนกก็ไม่น้อยหน้า ลงภาพน่ารักน่ารักจากทริปนี้ พร้อมแท็กไปหาหนุ่มนายณภัทรหวานใจ และช่างภาพส่วนตัวทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเขาใหญ่หวานมากจริงๆ และล่าสุด 5 เมษายน 2566 ทั้งนายและใบเฟิร์นก็จูงมือกันไปเที่ยวพักผ่อน ออกเดทที่เขาใหญ่ นอกจากจะลงรูปแบบหวานชื่นใจ ติดแท็กหากันแล้ว ยังมีคนแอบเห็นและถ่ายคลิปมา ตอนที่นายและใบเฟิร์นมาที่คาเฟ่ซึ่งจะเห็นว่าใบเฟิร์นเดินตัวปลิวเข้ามานั่งในร้าน ส่วนนายนั้นถือของพะรุงพะรัง ทั้งกระเป๋าผู้หญิงที่คาดว่าเป็นของใบเฟิร์น ทั้งกางร่มให้ และยังเป็นฝ่ายสั่งน้ำสั่งอาหารให้ เรียกได้ว่า take care เอาใจใส่ฝ่ายหญิงสุดใจ หน้ากล้องเป็นอย่างไรหลังกล้องคืออย่างนั้นเลย งานนี้ทำเอาคนโสดตายไปเลยจ้า เห็นแบบนี้แล้วเขินสุดตัวไปเลย นายทั้งถ่ายรูปเก่งทั้งเอาใจ ทั้ง take care ขอแฟนแบบนี้สักคนได้ไหม นายณภัทรไม่ควรมีคนเดียวบนโลก